พี่น้อง มื้อนี้ ท่านนายกเศรษฐาประชุมครม.จ้ะพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแล้วไร่ละพันน่ะ ปุ๋ยคนละครึ่งน่ะ ไร่ละพันเฮานี่อาจสิมีการคืนมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ ยายม่วนฟังมาเมื่อกี้เพิ่นประชุมครม.เข้าประชุมครม.วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ประชุมครม.เพราะว่าท่านนายกเศรษฐานี่ออกพื้นที่แม่นบ่ ออกพื้นที่แล้ว สส แต่ละพื้นที่ก็เข้ามาเว้าสู่ฟังว่าประชาชนมีความคิดเห็นว่าจั่งซั้นจั่งซี้ บ่มีผู้ใดยินดีสิอยากเฮ็ดปุ๋ยคนละครึ่ง บ่มีไผอยากได้ แต่เพิ่นได้อธิบายมาว่าจั่งซี้เด้พี่น้อง เพิ่นชี้แจงมาว่าเพิ่นอยากให้คนเฮานี่ใช้ปุ๋ยคนละครึ่ง เพราะว่าอยากให้ผลผลิตในการทำนานี่ดี เพราะว่าแต่กี้ผลผลิตในการทำนาบ่ดี เพราะว่าให้ซ่อยแต่ปลายทาง บ่ได้ซ่อยต้นทางคือกันกับการซ่อยปุ๋ยคนละครึ่ง ว่าซั่น เพิ่นว่า แต่ว่าข้อยก็มีข้อคิดเห็นโต้แย้งกันหม่องนี้แหน่เด้อบัดนี้ ก็คือสมมุติว่าเจ้าสิซ่อยปุ๋ยคนละครึ่ง เจ้าก็อย่าให้คนชาวบ้านนี่ออกเงินซะตั๋วค่ะ อย่าให้เอาเงินออกไปฝากธนาคาร ธ.ก.ส. ไร่ละ 500 ผู้ละครึ่งซะตั๋วค่ะ คันสิให้น่ะ คันสิให้ไร่ละ 500 บาทก็ให้ไปเลยไร่ละ 500 ไม่ต้องให้เอาเงินไปฝาก ไปซะตั๋วตาค่ะ ไปซะตั๋วค่ะ ท่านนั่นเศรษฐาขา จั่งซั้นล่ะค่ะ บาดนี้เพิ่นอันมีข้อชี้แจงมาว่า อันการสิพิจารณาในการให้ไร่ละ 1,000 บาท ว่าซั่นว่า ถ้าผลผลิตในปลายปีบ่ดี ว่าซั่นพี่น้อง ไทบ้านเพิ่นเนี่ย แม่นให้ปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ย เพิ่นก็เอา คนละครึ่งเพิ่นก็เอา แต่อย่าให้ชาวบ้านต้องออกเงินเอง อย่าให้ชาวบ้านเนี่ยต้องเอาเงินครึ่งหนึ่ง ไร่ละ 500 ไปฝากธนาคาร พวกเจ้าว่าคือข่อยบ่พี่น้อง คันพวกเจ้าว่าคือข่อยบ่ หรือว่ามีข้อโต้แย้งแนวใดให้คอมเมนต์ ให้คอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไป ให้ถึงหูรัฐบาล เพราะว่าเฮานี่ อาจสิมี แบบว่ามีอีหยังที่สิได้คืนมาจั่งซี้นะ ไร่ละพัน เพราะว่าช่วงที่เดือนพฤศจิกาธันวาเฮามีค่าเกี่ยวข้าวพี่น้อง ค่าเกี่ยวข้าว ค่ารถไถ แล้วแต่กี้มันบ่มีไร่ละพันแม่นบ่ เฮานี่ต้องได้ขายข้าวเฮานี่ไปค่าเกี่ยวข้าว ค่ารถไถเด้พี่น้อง แต่สมมติว่ามีไร่ละพันมา เฮาก็บ่ขายข้าวก็ได้ เฮาก็เก็บกัก เก็บข้าวเฮาไว้ถ้าขายเดือนกรกฎา สิงหา กันยานี่ ช่วงที่ข้าวขึ้นแม่นบ่ นั่นแหละ แต่คันสมมุติว่าบ่ได้ซ่อยไร่ละพันเฮานี่ เฮาบ่มีความสามารถที่สิเก็บข้าวไว้เลย เพราะเฮานี่ก็บ่มีเงิน ที่เฮาสิไปจ่ายค่ารถเกี่ยวข้าวค่ารถไถ ก็ได้ขายข้าวในราคาถูกๆ คั่นแหมพี่น้อง พวกเจ้าว่าคือข่อยบ่ นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยมีข้อโต้แย้งมาว่า อันการประชุม ครม. มื้อนี้ เพิ่นบอกว่าปุ๋ยน่ะมีหลายสูตร มี 13 สูตร แล้วก็มีสูตรที่คิดค้นมาใหม่อีกสองสูตร สิเฮ็ดให้ข้าวนี่ได้หลาย ว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็มีผู้ใดที่ไปอันโฆษณาเว้าว่ารัฐบาลนี่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับพ่อค้าคนกลางจั่งใดก็คือบ่มี เพิ่นว่า ตามนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นสิว่ามาจั่งใดเฮาก็ฟังตามนั่นล่ะเนาะ พี่น้องฟังไปเด้อ ฟังไป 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 กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ ยายมนก็สิมารายงานอีก สวัสดีค่ะ